ครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของเซียนนาดีพารวยสุขุทุกคนนะครับ ครับรอบนี้นะครับหลังหวยลาวออกนะครับ ผลหวยลาวออก วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ผลหวยลาวออก หวยลาว ออก สองสามเก้า
พ่อครับ ผมเสร็จแล้วครับพ่อ
ครับสองสามเก้าเดี๋ยวพ่อทำงานก่อนลูก สองสามเก้าศูนย์
โอเค
ศูนย์ สาม นะครับ เลขล่างออกเก้าศูนย์
เดี๋ยว
ครับเข้ามาเบิ่งผลหวยลาวออกรอบที่แล้วนะครับ ออกเมื่อกี้นี่ครับหลังจากหวยลาวออกนะครับเซียนนาดีกลับมา ทำคลิปหวยลาวต่อนะครับ หวยลาวรอบวันพุธนะครับที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
พ่อ
ครับ
อันที่
วัน
ที่หัวไปไหนที่
วันที่ยี่อะไร
หัวมันอ่ะ เนี่ย
เอาชินเอาไว้ตรงไหน
ไม่รู้
ครับ เอาชินทำพ่อทำงานก่อนชิน ระบายเล่นเลย
เดี๋ยว
ครับครับเดี๋ยวพ่ออัดคลิปอยู่ลูก ครับผลหวยลาวออกรอบเมื่อ เมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวนี้เวลาประมาณ สามทุ่มนะครับสามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ ครับผลหวยลาวออกสองสามเก้าศูนย์ศูนย์สามนะครับส่วนเลขล่างออกเก้าศูนย์นะครับเด้อ เลขไทยสามตัวออกศูนย์ศูนย์สามนะครับก็เป็นหน้าที่เสียดายนะครับ เสียนาดีโซ่ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งรอบหนึ่งแล้วนะครับก็คือชุดเต็มนะครับ นี่คือชุดเต็มนะครับส่ง เอาลงในคลิปเอ่อ คลิปแรกกับคลิป คลิปโค้งสุดท้ายนะครับที่สรุป เจ็ดแปดสำนักนะครับ ถ่ายคลิปนะครับเซียนนาดีโซ่ให้พี่น้องเขาเบิ่ง บ่น่าตัดออกเลยนะครับศูนย์สาม เซียนนาดีเอาแต่ศูนย์สี่กับศูนย์หกลงนะครับศูนย์ห้ากับศูนย์สามตัดออกนะครับ ก็เป็น ที่น่าเสียดายนะครับ ครับเขาก็มาตามต่อกันดอกไม้ได้เลยครับเด้อ
พ่อผมทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วไหมพ่อดูก่อนสวยไหม
กินทำลูกคน
อืม
มีปืน
เออโอเคไปวาดไปวาดต่อเลย พ่อทำงานก่อน นี่ครับชุดเต็มนะครับเด้อ
อืม
สองสูตรนี่ส้นกันนะครับ ครับ สองสูตรนี่ส้นกันนะครับออกมาเป็นตัวเลข ลักนี่นะครับบ่ยากครับรอบนี้ บ่ยากนะครับเฮ็ดเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายก็ออกง่ายนะครับเอา ผมจะเอาชุดนี้แหละครับลงให้พี่ให้น้องเฮารอบนี้นะครับรอบวันพุธนะครับ วันพุธที่ยี่สิบสามนะครับ ครับเฮาก็มาตามกันต่ออีกครับลาวพัฒนา วันพุธนะครับที่ยี่สิบสามนะครับ
ส่วนพ่อเสร็จ พ่อทำเสร็จ
โอ้พาจินทำสวยเลย
เพื่อนของ
ครับครับ
ของคนนี้จะไม่สวย
วันที่
ที่จะไม่สวย
ยี่สิบ สาม
เอฟซีช่วย
สิงหาคม สองเยอะเยอะชนกล้องพ่อสอง ห้าหกหก ครับ กินแล้วระบายเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วเอามาดูหน่อยสิ โอ้เขาหัดทำ YouTube เนี่ย ลูกชายหัดทำ YouTube บอกเลขหรือลูก บอกเลขใช่ไหม นี่เลขอะไรนี่ เลขศูนย์ใช่ปะ <laughs> เอาเอาไปนอนเล่นอยู่เตียงนอนไป <coughs> ลูกไส้ครับ
อืม
หลานไส้ครับ <laughs> ยี่สิบสามสิงหาคมสองห้าหกหกลาวพัฒนา
ไป เอาไป ตัง
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนพ่อทำงานก่อน
ตังอยู่จะ ตัวนี้พ่อ
ครับ
พ่ออะไร
พ่อลง YouTube ก่อนครับลงตัวเลขให้ เอฟ ซี ก่อน
เอฟซีพ่อชื่ออะไร
ลาวพัฒนา โอ้เยอะแยะเลย
ชื่ออะไรมั่ง
<coughs> โอ้เยอะเลย
พ่อพ่อนับให้หน่อย
โอ้ยนับไม่ไหวเลย
ทำไมอ่ะ
ครับ
ที่สองคนเหรอ
โอ้ยสองคนได้ไง
มีมีเพื่อนสองคน
เป็นหมื่นเลยเป็นหมื่นเลย
พ่อยังมีเพื่อนสามคน
ครับครับเดี๋ยวพ่อทำงานเสร็จก่อนลูกใจเย็นครับ
โอ เคครับ
เอาปากกาแดงไหมพ่อก่อน
ปากกาแดง
กินเอาไว้ที่ไหน เอามาให้พ่อก่อนเร็ว
อืม ปากกาแดง
ตัวไว้ตรงไหนเอาไว้ตรงไหน
นี่ครับ นี่สีแดง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเขียนตัวเลขก่อน
โอเคครับพ่อเรานี่เหรอครับ
ครับ <coughs> วิ่งนะครับ
พ่อ
ครับ
พ่อทำให้เอฟทีเหรอ
วิ่งลูด ครับพ่อคุยกับ เอฟ ซี วิ่งลูด
ในเอฟทีอ่ะ
อืม เอฟ ซี ก็อย่างนี้แหละ
เหรอ
ใช่ วิ่งลูด บนล่างนะครับ อันนี้ไม่แยกบนแยกล่างเด้อพี่น้องเด้อบ่แยกบนแยกล่างนะครับเพอ เฮ็ดรอบนี้เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ วิ่งลูด
ง่าย
บนล่าง ไม่ต้องปวดหัว ศูนย์กับหนึ่งนะครับ
พ่อไม่เอานี่หรอ
อืม
เอานี่หรอ
ไหน
เนี่ยพ่อเอาไหม
อืมเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอา เขียนเสร็จก่อน <coughs> จับคู่นะครับ
พ่อเอามาทำอะไร
อืมส
พ่อ ให้เอ็มซี
ครับครับ สองศูนย์ สองหนึ่งนะครับ แล้วก็
พ่อไปโดนอะไรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพึ่งเลยลูกอย่าพึ่งพ่อทำงานก่อน
พ่อพ่อไปโดนอะไรมา
ศูนย์
พ่อ
หนึ่ง
พ่อไปโดนอะไรมาตรงนี้
ครับ โดนไม้ทิ่มเอา
ไม้อีกแล้วเหรอ
ครับ
ที่
หนึ่ง
มันยังไม่หายแดง
ครับครับ
พ่ออันนี้กัน อันใหม่เหรอ
ใช่
อันนี้อัน อันเก่าเหรอ
ใช่ สองศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่เดี๋ยวพ่อดูก่อน ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น พ่อดูทำงานก่อน ครับตัวนี้เป็นสามนะครับเด้อ เดี๋ยว เอาไว้ข้างนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ไม่ใช่นะครับคุณเขียนผิด <coughs> ครับ
พ่อนี่คือปูนเหรอ
ครับ ครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยว เอา ด้ามด้ามปากกาพ่ออยู่ไหน มาเลยเอามาเลย พ่อระบายสีก่อนนะครับ
ไปที่มือกินเหรอ
ครับครับเดี๋ยวพ่อทำงานเสร็จใกล้จะเสร็จแล้วกิน
เหรอ
ครับเดี๋ยว
พ่อกินน้ำเป็นนะ
อืม วิ่งลูดนะครับบนล่าง ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เด่นที่ศูนย์นะครับ
พ่อพี่นาเป็นนะ
ศูนย์กับหนึ่งมันเออมันมันเด่นทอกันตัวนี้
พ่อ
เด่นทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเลยตัวนี้
พ่อรอ ใครทำงานให้พ่อ
อืม สองตัวได้เท่ากันนะครับความแห้งมาเท่ากันนะครับ
ใคร
<coughs> วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับ
พ่อใครครับพ่อ
อะไรนะลูก
ใครทำให้พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพักใกล้จะเสร็จแล้ว
โอเค
ครับจับคู่สองศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งสามหนึ่งสี่แล้วก็สองสามครับอันนี้สองสามนะครับเด้อ สองสามนะครับ ครับ มีอยู่หกคู่แค่นี้นะครับ <coughs> โค้งสุดท้ายนะครับเด้อจังหวะที่วงกลมให้พี่ให้น้องเฮานะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ระวังเบิ้ลนะครับ
วางเบิ้ลเบิ้ลเหรอ
ครับระวังเบิ้ลลูก ระวังเบิ้ล
พ่อ
ครับ
ตัวนี้ยังไม่หาย
ไหน
ตัวนี้ยังไม่หายเลย
เออเดี๋ยวพ่อทายาให้ยุงกัด
ยุงไม่
ระวังเบิ้ลนะครับ ระวังเบิ้ลก็จะมีอยู่นะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่งแล้วก็ สองสองนะครับ แต่มาเบิ้ลนะครับก็จะมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ รอฟังโค้งสุดท้ายอีกนะครับเด้อ ครับให้ เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอก่อนครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอก่อนครับ เรื่องลูกไส้กวนนะครับ ลูกไส้อยากเล่นโทรศัพท์ อยากถ่าย YouTube บ่ไปกินอยากถ่าย YouTube บ่ เอาเดี๋ยวพ่อหันหน้ากล้องให้สวัสดี เอฟ ซี เอาไหม เอาไหม มามามาพูดกับพ่อเลย ครับคลิปคลิปนี้
คลิปนี้
เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ
เรื่องนี้นะครับ
ครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
ทุกท่าน
ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
ให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
พูดแรงๆหน่อย ขอให้
ให้
เอฟ ซี ทุกท่าน
ให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ขอให้ปังๆครับ
ให้ปังๆครับ
ขอให้รวยเงินรวยทองครับ
ให้ให้
ขอให้รวยเงินรวยทองครับ
ให้รวยๆเป็นทองครับ
ครับผม
ครับผม
ครับเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ฮ่าฮ่าเรื่องอะไรครับ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ